สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้มานำเสนอกางเกงยีน Levi's 501 มือ 2 นะ สภาพ 90% ขึ้นนะทุกคนตัวนี้ รหัส 10 ราคา 1,850 บาท เป็นงานประเทศฟิลิปปินส์ ขนาดวัดจริงเอว 33 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 8 ป้ายประเก็น W 34 L 34 นะฮะ เดี๋ยวให้ดูป้ายประเก็นก่อนเลยนะฮะ ดูป้ายประเก็นนะฮะ เป็นรุ่น 501 W 34 L 34 Red Tab Screen Levi's นะฮะ เดี๋ยวให้ดูสีด้านหลังนะฮะ เป็นสี blue เข้มๆนะทุกคน เป็นสี blue ยีนเข้มๆ ฟ้าครามเข้มๆก็ว่าได้นะฮะ เนี่ยนะครับ สวยๆเลยนะตัวนี้ทุกคน ราคา 1,850 บาทเท่านั้นนะฮะ ดูสีด้านหลังแล้วมาดูสีด้านหน้ากันนะฮะ เนี่ยครับสีด้านหน้านะเข้มๆนะ สีเข้มๆตะเข็บกำลังขึ้นสวยๆเลยนะฮะ ทั้งสองข้างนะฮะเห็นไหมฮะ ตะเข็บกำลังขึ้นสวยเลย เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บใกล้ๆ เนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับผมให้ดูตะเข็บใกล้ๆเลยนะฮะกำลังขึ้นนะฮะเป็น กำลังขึ้นเป็นทางเลยนะฮะเป็นรางรถไฟเลยนะฮะเห็นไหมฮะกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขานะฮะ งานปลายขาเนี่ยเป็นงานที่แบบหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะว่าปลายขาเดิมจะต้องเย็บลูกโซ่นะ ส่วนตัวพ่อค้าเองดูนะฮะกางเกงที่ขายมานะครับ งานปลายขานะครับผมจะดูที่ผ้าก่อนนะครับผ้าที่มาเนี่ยเป็นงานเย็บใหม่หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพ่อค้าเองมองเป็นงานปลายขาเดิมๆนะทุกคนนะ ส่วนลายเย็บไม่ได้เป็นลูกโซ่นะครับ เป็นงานเย็บธรรมดาหรืองานเย็บแบบซิงเกิลนะฮะเนี่ยนะครับ เป็นงานเย็บธรรมดานะครับ ผมพ่อค้าเองนะว่าคิดว่านะ งานปลายขาเนี่ย คงไม่ได้เย็บลูกโซ่ทุกตัวหรอกครับ ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะเทียบกันนะทุกคนนะ ตัวนี้นะครับที่ผมจะให้ดูเนี่ยเป็นกางเกงใหม่นะฮะ ผมจะให้ดูที่ปลายขานะตัวนี้เป็นยีน Levi's 501 นะฮะเป็นกางเกงใหม่ๆที่ไม่ผ่านการซักเลยนะฮะยังไม่โดนน้ำเลยนะฮะทุกคนนะ แต่ผมให้ดูงานปลายขานะจะมีป้ายติดอยู่เลยฮะงานปลายขาตัวนี้นะทุกคนนะ กางเกงยีนตัวนี้เป็นกางเกงใหม่นะฮะที่ติดมากับกระสอบมือสองเป็นงาน deadstock นะฮะเนี่ยนะฮะดูงานปลายขาการเย็บนะครับ เนี่ยนะฮะก็เป็นการเย็บแบบธรรมดานะเป็นกางเกงใหม่ๆเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นงานเย็บแบบธรรมดาไม่ได้เย็บลูกโซ่นะครับ ตรงนี้จุดนี้ตรงจุดนี้เนี่ยแล้วแต่แต่ละคนจะวิเคราะห์แล้วก็ดุลพินิจของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็สรุปเอาเป็นว่าก่อนซื้อของก็เลือกชมสินค้าให้ถูกใจเราก่อนนะครับ ค่อยซื้อกันนะครับ ที่ร้านผมขายแบบตรงไปตรงมานะฮะ มีตำหนิที่ไหนจะบอกทุกจุดนะทุกคนนะ เราจะบอกลูกค้าทุกจุดนะฮะก่อนจะซื้อขายกันนะฮะให้ดูสีอีกทีนะฮะสีด้านหน้านะทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ